ามบอกว่าทำไมละครแอนมากองรวมกันสามเรื่อง
สามเรื่องใช่
อันนี้เป็นความแจ็คพอต ก็เลยบอกไว้เฉยๆว่าจริงๆมันทำเสร็จมาสองสามปีสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับมีหวานรักต้องห้ามอีกหนึ่งเรื่อง
ใช่อะไรเงี้ยค่ะมันเลยมาอยู่ใกล้กันจริงๆแล้วบางเรื่องจริงๆมีแผนจะออกก่อนหน้านี้แต่มีการขยับมันเลยมาอยู่ปึ้งรวมกันอยู่ตรงนี้ก็เลยจะเป็นล็อตละครแอนหลายเรื่องหน่อยช่วงนี้
แล้วหลังจากนี้ยังไม่ เหลือสต็อกไหมคะ
ไม่มีสต็อกแล้วค่ะหมดสต็อกแล้วค่ะ
จะเปิด
ค่ะ
มีจะเปิดเรื่องใหม่ไหมคะ
จะเปิดเรื่องใหม่ไหมพี่แอน
ช่องยังไม่ได้อนุมัติอะไร ค่ะ
หวานรักก็แซ่บ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
พี่พี่แอนกล้องนี้ครับผม
อ๋อไม่ตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นโควิดแต่ปรากฏว่าก็ไม่เป็นนะไปตรวจสายพันธุ์ เอ สายพันธุ์ บี ก็ไม่เป็นแต่ว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่าคือไอไอหนักมากไอมาเป็นเดือนแล้วค่ะก็เลยเวลาพูดพูดเนี่ยเดี๋ยวลมมันเข้าเองก็ต้องวิ่งไปไอแค่นั้นเองก็อาจจะมีหลุดหลุดออกมาบ้างแค่นั้นก็เลยบอกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นล่าสุดมันก็ไปไปหาหมอไป
ใช่ก็ไปพ่นไปทำทุกอย่างเพื่อให้แบบให้หายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เสียงมันก็ยังแต่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่เสียงยังเปลี่ยนไม่ยังยังไม่หายดีเท่าไหร่
อัพอะไร อันนี้เป็นแค่อาการแค่ตรงนี้ไม่มีอาการอื่น
อย่างอื่นไม่มีอะไรค่ะแค่ไอค่ะไอไอร้อยวัน
เออ
ค่ะ ไอร้อยวัน
อ่ะเป็นไงพี่แอนกับเรื่องนี้ในที่สุด
หนึ่ง
ก็ถึงวันนี้สักที
หนึ่งในร้อยใช่ค่ะคือเมื่อกี้มีเรื่องอยากจะพูดเยอะแต่ก็ไม่อยากไม่อยากไม่อยากรบกวนเวลาของนักแสดงคนอื่นอยากให้ทุกคนฟังนักแสดงพูดมากกว่าก็คือแอนอะ สิ่งแรกที่แอนอยากเห็นก็คืออยากเห็นต่อกับย่า มาเจอกันเพราะว่าย่าแล้วก็ได้ลองกับนักแสดงอิสระ ที่ที่เขาทำงานข้างนอกอย่างต่ออะไรเงี้ยมันเป็นเคมีใหม่ๆที่เรารู้สึกว่า อย่างน้อยก็เป็นกำไรคนดูเนาะที่ได้ได้เห็นแล้วก็ พอได้มาทำงานด้วยกันนะแอนก็ชื่นชมจอต่อจริงๆว่าเขาแบบเขาตั้งใจมากแล้วเป็นนักแสดงที่ทำการบ้านเยอะมากรวมทั้งย่าด้วยย่าเรารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอเขามาเจอกัน มันเกิดเคมีอย่างนั้นจริงๆแอนเลยอยากให้ทุกคนดูหนึ่งในร้อยไปทุกๆตอนจะเห็นการขยับความรู้สึกของทั้งสองคนเนี่ยแล้วก็หนึ่งในร้อยมันต้องการนักแสดงที่มีคาริสม่ามีเคมีส่วนตัวที่ต้องสร้างสรรค์เองโดยที่ตัวหนังสือในในบทไม่ได้บอกอ่ะนั้นนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะเป็นหลิงหลิงเป็นเป็นมีนเป็นใครเป็นกิ๊กเนี่ยทุกคนได้นำพาสิ่งเหล่านั้นน่ะส่งเสริมเรื่องให้แอนด้วยมันก็เลยกลายเป็นเป็นเรื่องที่น่ามองไปหมดสำหรับเรื่องนี้เลยเลยอยากให้ทุกคนดูค่ะ
ได้ภาพตรงตามที่เราต้องการเลยไหมคะอย่างย่ากับต่อ
มันเกินค่ะ พูดตรงๆว่ามันเกินจากที่แอน คาดคิดมันสวยงามเกินกว่าที่แอนคาดคิดในในความเป็นผู้จัดเราแอนไม่เคยทำพีเรียดไม่เคยทำละครวินเทจแบบนี้มาก่อนเอาจริงๆแอนนึกไม่ออกเลยว่าแอนจะแตะได้เลเวลไหนอะไรเงี้ยแต่พอมันออกมาแอนเพิ่งรู้ว่า ทีมงานแอนอะมีความเป็นศิลปินสูงมากไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเสื้อผ้านักแสดงทีม art ดี พี อะไรเงี้ยทุกคนมีความจับจ้องแล้วอยากปล่อยของอะพอบอกเป็นวินเทจปุ๊บมีความคันไม้คันมือ
ซึ่งมันเป็นวินเทจที่ดูแบบ ดูทันสมัย
อ่าดูมันจะดูเป็นป๊อปป๊อปขึ้นค่ะอย่างที่บอกถ้าแอนแอนอาจจะถ้าตรงยุคเป๊ะอ่ะแอนกลัวว่ามันจะดูขรึมไปหน่อยเพราะยุคนั้นมันเป็นจังหวะของช่วงช่วงนั้นพอดีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออขอป๊อปขึ้นมานิดแล้วเราก็บอกเจตนากับคนดูไปเลยนะว่าเฉดที่เราอยากจะพาไปอ่ะคือเฉดนี้เขาจะได้ไม่ตกใจว่าเดี๋ยวคาดหวังว่าทุกอย่างต้องแบบ
ยังดูแบบ ค่ะ
slow ช้าๆพูดช้าๆเดินช้าๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเราอยากให้มันเป็นการเคลื่อนไหวปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเป็นละครที่อุปสรรคเยอะเหมือนกันแต่พอมันทำออกมาแล้วก็
จริงๆอุปสรรคในเรื่องของความร้อนในเรื่องของทางเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกมากกว่าแต่เรื่องนี้ สิ่งที่ไม่มีอุปสรรคเลยคือนักแสดงแอนโชคดีมากแอนเป็นคนเชื่อเชื่อ destiny นะเชื่อแบบเชื่อเชื่อพรหมลิขิตอะไรบางอย่างว่าพอบางอย่างมันเจอมันเจอคนที่เป็นเคมีเดียวกันแล้วมันมาขยำรวมกันนะกลายเป็นว่าเขาอยู่กันได้แล้วเขาสร้างความสุขให้กับกองอะแอนเลยไม่มีปัญหาความขัดแย้งหรือแบบดราม่าอะไรใดๆในกองสำหรับนักแสดงเลยทุกคนรักกันดีค่ะโชคดีไป
รอบนี้เรียกเรียกใครเข้าห้องดำไหมคะพี่แอน
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบทมันไม่ได้มีอะไรต้องต้องตีความซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างตอนนั้นที่เป็นโอ้กับย่าเนี่ยเรื่องว่าเข้าไปคุยกันเพราะว่าด้วยความที่เรื่องมันมันผ่านช่วงวัยหลายช่วงเราก็เลยจะต้องถามเขาว่า เขาอึดอัดอะไรไหมเขาติดขัดอะไรหรือเปล่าการที่เข้ามาคุยอ่ะมันเป็นการแลกเปลี่ยน ความคิดของนักแสดงเขาอาจจะรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยากเล่นเวนี้หนูอึดอัดอะไรเงี้ยเราก็จะได้เปลี่ยนอะไรอย่างนั้นมากกว่าแต่พอหนึ่งในร้อยอ่ะพี่แอลเขาควบคุมอย่างแบบอย่างดีมากอ่ะไม่มีใครแบบ สงสัยอะไรมันก็เลยผ่านไปได้
พี่แอน
<coughs> ขอโทษค่ะ
ซึ่ง
ประมาณนี้
ซึ่งห้องดำอะมันมีอยู่จริงแต่ว่าเราไม่ได้แบบเป็นการแบบว่า
ปิด รอบนี้ไม่ได้เปิดใช้
ไม่ได้ใช้มันไม่เรียกห้องดำค่ะมันเป็นห้องประชุมธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเราก็เรียกมาถามเหมือนแอนเวลาแอนเล่นเกมรักทรยศเสร็จนะคะ
ค่ะ
ผู้กำกับก็จะเรียกเขาไปประชุมมันเหมือนเป็นการเช็คกันว่าโอเคไหมติดอะไรไหมมีอะไรที่ไม่อยากทำหรือมีอะไรที่ไม่เชื่อเราก็จะพูดว่าอ๋อเรารู้สึกว่าเรากับอนันดารักกันตอนไหนนะทำไมเรารู้สึกยังไม่
ไม่
ยังไม่เชื่ออะไรเงี้ยเขาก็จะไปแก้ปัญหาให้เราไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องปกติสำหรับนักแสดงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เวลา คนไปโบลอย่างเงี้ยเขียนมันก็จะเขียนไปในอีก way ว่าเราแบบไปทุบเขาหรือน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆในความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ากลัวใดๆ
น้องๆตอนที่มาแรกๆเกรงไหมคะแบบเพราะได้ยินกิตติศัพท์พี่แอนมาอะไรเงี้ย
คือต่อกับแอนอะเจอพูดถึงเรื่องหนึ่งในร้อยเนาะต่อต่อกับแอนอะเจอกันงานบ้านพี่แป้งเจอกันตามสังคมข้างนอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแอนกับเขาชินกันอยู่แล้วไม่เขาไม่มี
ใช่ใช่ใช่
question อะไรกับแอนอยู่แล้วเพราะว่าแอนว่าต่อเขาเป็นคนแมนแมนแล้วเขาก็จะรู้ว่าแอนแอนก็ว่าแอนตรงที่สุดแล้วอะมันก็มีอะไรซับซ้อนมันก็รู้จักกันดีแต่กับย่าไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเราอะสนิทกันแล้วก็รู้จักกันดีรวมทั้งนักแสดงทุกคนที่เห็นเนี่ยมีนก็เล่นละครซุปตาสองห้าห้าศูนย์กันมากิ๊กก็เป็นเพื่อนกันมา ยี่สิบสามสิบ ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงหลิงอาจจะเพิ่งมาเจอแต่ค่อยๆจูนกันอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็ทุกคนทุกคนดีหมดเลย
อืมจริงๆมันกดดันสำหรับพี่แอนมาพอเป็นแอนทองประสมเป็นผู้จัด
ก็ด้วยแหละพอความเป็นเราเนาะคนเขาก็อาจจะแบบ
เออเออ
แอนในฐานะนักแสดงอ่ะแอนก็ตั้งใจทำงานรับงานแหละแอนก็เลือกของแอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในความเป็นผู้จัดน่ะคนก็อาจจะคิดว่าแอนก็ต้อง set standard ไว้แบบ
อืมอืมอืม
ในเลเวลใกล้กันอะไรเงี้ยแต่แน่นอนแอนเป็นอย่างนั้นก็คือเราก็พยายามทำให้มันมันดีทั้งสองขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมแล้วยิ่งตอนนี้มันต้องทำงานกับพี่แอลอีก
ใช่ค่ะ
คนก็เลยคาดหวังว่ามันจะต้องออกมาเป็น perfect perfect
ไปด้วยกัน
ใช่
ที่เรา
ใช่ค่ะคือแอนกับพี่แอลมันก็เป็นเหมือนนักผจญภัยที่เป็น partner กันที่เราต้องเจอเจอ โจทย์ที่เปลี่ยนไปในทุกช่วงเวลามันก็จะมีทั้งที่หยิบถูกหยิบผิดพลาดใช่ไม่ใช่เราก็เรียนรู้กันไปแต่ว่าแน่ๆคือสิ่งที่เราสองคนทำเรารักในงานเราเราอยากทำให้มันดีที่สุดและอยากให้คนดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแอนกับพี่แอลก็จะเป็นคนที่แบบมองกันรู้เรื่องคือมันเหมือนมันมัน มันทันมือกันแล้วอะ
แสดงว่าไม่ต้องคนละครึ่งทางคือพร้อมที่ไปทางเดียวกันเลย
ไปด้วยกัน
ใช่
มองตารู้ใจ
ใช่ถ้าแอนหมดแรงปุ๊บพี่แอลรับมือไปได้เลยค่ะสามารถ lead คนเดียวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าพี่แอลไม่ไหวแล้วนะแอนรับไปหน่อยอย่างเงี้ย ไปจัดการให้พี่ทีอะไรเงี้ยคือมันไม่ต้องมานั่ง ตีความอะไรกันเยอะแยะอืมค่ะ
สิ่งสิ่งที่พี่แอนอยากให้คนดูได้เห็นจากเรื่องเนี้ยค่ะความประทับใจที่สุดเลยคืออะไรคะ
อืม
แอนอยากให้คนดูมีความสุข จริงๆนะทำละครไม่มีอะไรเลยอะอยากให้คนดูดูและมีความสุขกับการดูอะไรเงี้ยที่ผ่านมาแอนก็ทำละครหลายเฉดมากปัญญาชนก่นครัวสามีตีตาแอบรักออนไลน์แอบรักคุณสามีแค้นอะไรเงี้ยแอนก็ทำของแอนไปขึ้นลงเป็นกราฟไปอะไรเงี้ยพอมาถึงเรื่องนี้เราบอกเฮ้ย วันนี้ mood อยากอยากได้ละคร feel good
อืม
ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาแล้วคุณค่าของตัวละครของคุณพระคือดีงามมากเรารู้สึกเราอยากให้ทุกคนรู้จักผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ย
เตรียม
คือมีหนึ่งในร้อยจริงๆ
เตรียมเตรียมจีบเรื่องต่อไปเลยไหมคะพี่ต่อ
พี่แอนในพี่แอนใน
ถ้ามีโอกาสถ้าเขายังไม่เข็ดแอนนะ
โอ้ย
แอนแอนรักเขาอะไรก็ยอมรับว่ารักเขาอะไรเงี้ยว่าเขา คือเวลานักแสดงที่เขาใช้หัวใจทำงานเราจะรู้สึกชื่นชมอะแต่จริงๆทุกคนที่ที่ที่ทำกับแอนเป็นอย่างนั้นหมดนะคะเพียงแต่วันนี้เราพูดถึงแค่คนนี้อะไรเงี้ยค่ะไม่ได้อยากให้เอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแอนแอนรักเขาเพราะว่าแอนก็เพิ่งรู้จักเขาในการทำงานร่วมกันในแบบทุกวันที่เหลือคือเราเจอกันแต่ข้างนอกพอมาตรงนี้เรารู้สึกว่าเออเราเฮ้ยเราเจอเด็กที่นั่งอ่านบทตีความเดินมาถามอันนี้มันเป็นอะไรเสร็จแล้วขอเช็คสีเช็คเสียงเช็คว่าตัวเองทำได้ดีไหมเสื้อผ้าผมวันนี้ผมรู้สึกผมได้ไม่ดีคือมันมี feedback นี้เราชื่นใจไงนึกออกไหมคะแต่
ตามหาแบบนี้มา
คือมีอยู่เรื่อยๆค่ะแต่เขาเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแบบนั้นเราก็เลยจะจะชื่นชมใช่อะไรเงี้ยคือที่มันเซอร์ไพรส์เพราะไม่เคยทำงานก็เลยแบบอ๋อเออเขา
คือที่เขาพร้อมจะไปกับเรา
พอเจอแล้วประทับใจ
เป็นแบบนี้
เออ
ใช่แอนแอนเลยชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย
จะมีโอกาส
พี่พี่แอนในฐานะที่เราเป็นผู้จัดเราได้ทดลองเฉดใหม่ๆอ่ะ มันมันจะต้องมีภาวะความเสี่ยงหรือมีความกดดันตรงนี้พี่แอนจัดการกับตรงนั้นยังไงบ้างครับ
ก็ก็อย่างที่บอกค่ะบางทีเราเราเราคิดว่าสิ่งนี้เราทำเราคาดการณ์ก่อนแล้วด้วยนะว่า เรามี intention เรามีความตั้งใจอยากไปเวนี้ถ้าไปอย่างเงี้ยคนดูน่าจะรับได้นะน่าจะเข้าใจนะเราก็ต้องคิดในเวนี้ก่อนแต่พอมันทำออกมามันจะมีก้อนบางก้อนที่รับได้มากๆอีกบางจุดบางจุดเขาก็อาจจะรับไม่ได้ไม่เข้าใจ
อืมอืมอืม
ก็คือมันเป็นการ learning เรียนรู้ของแอนไปเรื่อยๆอ่ะถ้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจเพราะอะไรเอาเพราะแบบนี้ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลอ่ะแอนก็ จับจับความคิดเขามาแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ว่าต่อไปเวลาเราทำชิ้นงานอะไรหรืออะไรเงี้ยเราจะได้ปรับแต่ถ้าอันไหนที่ดีอยู่แล้วเอออันนี้แสดงว่าการตัดสินใจของเราเฉียบคมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแอนก็ได้แต่เอามาประเมินตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่าแอนไม่ได้ทำละครให้เราดูเองคนเดียว เราก็ต้องฟังความคิดเห็นคนที่เขาดูแบบ แต่เป็นความคิดเห็นที่ต้องมาแบบมีเหตุผลกันนะอะไรอย่างเงี้ยว่ากันด้วยตามความรู้สึกด้วยอยู่ในเส้นของเหตุผลอะไรเงี้ยแอนก็จะจะเอามาใช้ประโยชน์ในการปรับตัวเองไปอะไรเงี้ยค่ะ
ได้เห็นผู้จัดในซีนบ้างไหมคะในเรื่องนี้มีแจมไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่ได้เล่นเองเลยค่ะไม่มีเวลาเลยค่ะค่ะ
แสดงว่าพี่แอนก็ยอมรับทุกคอมเมนต์ที่แนะนำที่ แบบว่าดูจริงแล้วก็แบบว่ามา
คือจะมีคอมเมนต์ที่เขาให้มุมมองที่เขาเขาชอบเพราะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บวกเนาะเราก็เก็บไว้เราถือว่าโอเคอันนี้เราได้ละแต่ถ้าคอมเมนต์เนี่ยไม่ชอบเลยไม่ชอบเพราะแบบนี้เหตุนี้เหตุนี้อ่ะเราเข้าใจแล้วเขาสงสัยอะไรเราเข้าใจแต่ถ้าเป็นคอมเมนต์แบบลักษณะของการโจมตีความเกลียดชัง
อืม อ่า
หรือไม่ไม่ได้อยู่ในร่องของความคอมใช้คำว่าอะไรอ่ะ
อ่าคือคือไม่ได้อยู่ในพื้นฐานเหตุผลว่า
เอออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแอนก็จะถือว่าเราเราไม่สามารถไปควบคุมตรงนั้นได้เราก็ต้องละไว้
จริงๆพี่แอนท้อไหมเพราะด้วยความเราพยายามจะทำสิ่งใหม่ๆที่หลายคนคาดหวังแต่บางทีเขารู้สึกแบบว่าทำไมทำไมทำไมอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็มีบ้างเพราะคนทำงานเราก็อ้าวเหรอไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ค่ะแต่ว่า คนเรามันมี on on off off อยู่แล้วอะเราก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันเหมือนเราโดนเราโดนผลักเราก็ต้องมีเซใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราก็ต้องกลับมา
อืมอืม
ยืนให้ได้อะชีวิตมันต้องไปต่ออะนึกไหมคะเราไม่ใช่แบบจะกดตัวเองให้แบบ ให้รู้สึกแย่อะไรเงี้ยแอนก็ไปต่อ
หรือว่าเพราะเป็นพี่แอนเขาเลยคาดหวังว่ามันจะต้องเป็น masterpiece คำว่าแอนทองประสม
แอนว่าเขาก็คงคาดหวังกับทุกคนนะคะแต่ของแอนอาจจะโดนโดนเล่นเล่นข่าวเยอะหน่อย
โดนเล่นเยอะไป
ขอโทษจริงๆคือโดนโดนจับจ้องไม่แปลกเพราะเราทำงานมาแล้วแอนเป็นนักแสดงด้วย
อ่าอ่า อ่าอ่า
แอนเข้าใจบริบทตรงนี้มากๆเข้าใจสุดๆค่ะ
อย่างกับล่าสุดขออนุญาตถามเลยแล้วกัน
เอาน้ำก่อนไหมคะ
คนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะเลยกับบท
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาของโลกหมุนรอบเธอ
อ๋อใช่ก็จริงๆโลกหมุนรอบเธอเนี่ยโดยความตั้งใจโจทย์แรกของของทางทีมเราเนี่ยก็คือว่า เราต้องการนำเสนอตัวละครที่เป็นสีเทา เป็นตัวละครที่เป็น coming of age คือมีการเติบโตและการเรียนรู้ในแต่ละช่วงวัยเช่นเราเป็นเด็กวันนี้เราคิดได้แค่นี้พออีกช่วงวัยหนึ่งเราเติบโตเราเรียนรู้ไปอีกแบบหนึ่งการคิดในวันนั้นมันไม่ใช่แล้วมันส่งผลลัพธ์อะไรกับเราในในตอนเราโตขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นตัวละครมันจะมีมีความหมุนเวียนเป็นมนุษย์ปกติ แต่พอออกมาบางทีตัวละครบางการตัดสินใจของตัวละครในบางจุดคนดูเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าไม่ได้อยากให้ตัดสินใจแบบนี้เขาก็จะไม่ไม่ไม่ถูกใจเขาเราก็เข้าใจตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็
อืม
ถ้าเขาถามเปิดโอกาสให้เราอธิบายเราก็อธิบายไปว่าว่าเพราะเพราะอะไรเขาถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ย
จริงจริงๆมีการคุยกันว่าจะต้องมี ฉากแบบนั้นหรือว่าเรื่องที่ต้องพาไปทิศทางนั้นน่ะเราคาดการณ์ไหมคะว่ากระแสสังคมมันจะออกมามันจะต้องมีตีกลับมาแบบนี้อย่าง
แอนคิดว่าเขาคงมีถามแต่เราก็ไม่ได้คิดถึงความรุนแรงว่าเป็นเบอร์ไหนอะไรเงี้ย
จัดทำงานหนัก
เราก็อาจจะไม่ได้คิดว่าโอ้ความรุนแรงเป็นเบอร์สิบเออ
ตีความเขาตีความอืม
เรารู้อยู่แล้วว่าอาจจะต้องมีสงสัยแล้วก็อาจจะมี มีคำถามแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่วันแรกพี่แอนบอกไปแล้วว่าทุกตัวละครคือสีเทาแล้วมันคือชีวิตจริงของเขา
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะแบบ ไม่อยากเห็นคนนี้ตัดสินใจแบบนี้อ่ะไม่อยากเห็นนางเอกของฉันทำแบบนี้เข้าใจสุดๆเลยเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาแบบเขารักของเขาอะไรเงี้ย
อื ม อืม เออเพราะอย่างหลายคนมองว่าไม่อยากให้พระเอกกับนางเอกสีเทาอยากให้เป็นสีขาวที่รู้สึกว่า
ค่ะ
ถูก
เป็นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกถูกคันลองถูกความ
ถูกคันรองนำในตรงนี้พี่แอน
ค่ะ
ยังไงกับบริบทตรงนี้ที่ทุกคนยังคิดว่านางเอกพระเอกต้องเป็นแบบว่า
ต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าเราจะทำละครในเรื่องต่อไปอะ
อืม
แอนก็ต้องหาละครที่เป็นทางเฉดเนี้ย
อืม
อ่า
ที่เป็นตัวละครไปในทางนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะชัดเจนไปเลยก็ก็ไม่ต้องนำเสนอแบบเทาแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าอันนี้มันทำแล้ว
เออ อ่า
มันไปแบบของมันแล้วให้มันไปในให้มันจนจบของมันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสิ่งที่พี่แอนอยากบอกกับคนดูมากที่สุดตอนนี้ที่บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่า
อืม ยังมีความติ๊งใน
แล้วก็
ขอโทษจริงๆค่ะ
ติ๊งติ๊งในสิ่งที่
อ่ะสุดท้ายสุดท้าย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ที่ที่ยังสงสัยในทุกๆ
แล้วสุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้ว
อี พี ที่เกิดขึ้นพี่แอนอยากจะแบบ
บอกอะไรกับคนดู
แฟนคนดูโลกหมุนรอบ
ต้นคอหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะแป๊บนึงเนี่ย
หนูก็
โดบทุกอย่าง
หนูก็
คำถามสุดท้ายแล้วครับพี่แอนคำถามสุดท้ายแล้ว
อ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
กับคนที่ยังมี
เดี๋ยวนะเอาคำถามอีกที
โอเค
อยากจะบอกอะไรกับคนดูที่เขาจะแบบว่า
ยังมีคำถาม
เอ่อ มีคำถามที่อาจจะใช้คำว่าอาจจะผิดหวังกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่ไม่ได้เป็นตามที่บริบทละครที่เขาเคยดูมา
อย่างที่บอกแอนเข้าใจและเคารพทุกความคิดเห็นนะคะที่เขามีเจตนาที่ดีในการจะ feedback แอนก็ ก็จะได้เรียนรู้แล้วก็จดจำว่าทิศทางแบบนี้เขาอาจจะไม่ค่อยปลื้มเราก็จะพยายามอ่ะเราในฐานะคนทำเราต้องการคนดูอยู่แล้วถ้าอันนี้อ่ะเราก็จะไว้ปรับตัวเองว่าต่อไปเรานำเสนอเราก็เลือกเวนี้อาจจะ
อืม อืม
safe กว่า
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะทำละครที่เป็นมุมที่ไม่ safe ไม่ safe อีกเราก็ต้องทำการบ้านในอีกรูปแบบหนึ่งณเวลาตรงนั้นเดี๋ยวมันจะบอกเราเองว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เราต้องให้เกียรติหรือให้เครดิตกับเขาเรียกนะให้ให้ให้พื้นที่กับคนที่เขาชอบด้วยอันนี้เราก็ขอบคุณที่หลายๆคนก็ยังยังเข้าใจทิศทางอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่มีคำถามอันนี้แอนก็ได้แต่ว่า ค่อยๆย่อยสิ่งที่เขา feedback มาแล้วเราก็จดจำไว้แล้วก็อันไหนปรับได้เราปรับอันไหนที่เรารู้สึกเฮ้ยอันนี้เป็นกำลังใจไปต่อแอนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักแสดงทุกคนใช้หัวใจเล่นอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเจมเจมเนี่ยถึงคือเจมอะแอนไม่รู้จะชมยังไงเหมือนเป็นน้องชายอะคือชมกันจนแบบ คือเราเราเรา เรารักกันเกินกว่านั้นน่ะนึกออกไหมคะเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานให้เราไม่ว่าจะเจอโจทย์อะไรอะไรใดๆอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้เราเต็มที่รวมทั้งโบรวมทั้งไอซ์และคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทุกคนแบบได้ได้ทำได้แอคได้เล่นได้ทำการแสดงในแบบที่ที่ก็ท้าทายเขาในมุมของการเป็นนักแสดงนะคะรวมทั้งนัทมีเรียด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแบบ มาร่วมเดินทางกับแอนแล้วก็นำเสนอสิ่งนี้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เหลืออีกสองตอน
เหลืออีกสองตอนใช่ก็เนี่ยแหละก็จะเป็นจุดที่ถ้าใครมีคำถามหรือมีความสงสัยบางอย่างมันก็จะถูกย่อยแล้วตอบอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า อะไรคืออะไรเพราะชีวิตบางทีมันก็ เราทำสิ่งนี้ไปก็ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งบวกหนึ่งเราจะหลุดเป็นหนึ่งบวกหนึ่งจะเป็นสองบางทีหนึ่งบวกหนึ่งทำไมเราไม่ได้สองทำไมเราได้หนึ่งชีวิตมันบางทีทำไมเราติดลบทั้งๆที่เราตั้งใจมันคือชีวิตนึกออกไหมคะแต่ถ้าบางคนแบบเฮ้ยบางทีเขาออกแรงนิดเดียวอะแต่ทำไมเขาได้ได้คะแนนถึงสิบ นี่คือชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคมันอาจจะเลียวไปหน่อยในในบางมุมของคนที่เขาต้องการน้ำหล่อเลี้ยงทางจิตใจแอนเข้าใจได้ก็เดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของเราว่าต่อไปเราทำละครแล้วก็ต้องจับทิศหน่อย อะไรแต่อันเนี้ยแอนก็ถือว่าเป็นความตั้งใจนะคะแล้วแอนก็ยังภูมิใจ ในความตั้งใจของทีมงานทุกๆคนแล้วก็ยังขอบคุณที่ยังมีกลุ่มคนที่เขาดูเรื่องของแอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ